สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเนาะ วันนี้เราจะมาคำนวณสูตรในวันที่8นะคะขออภัย เขียนผิดเนาะ วันที่8นะคะเนาะ แอดไม่ได้คำนวณให้กับเพื่อนๆนะคะ ขออภัยนะคะในวันที่7เนาะเรามาดูผลกัน ออกก่อนนะคะเนาะผลเก่านะคะเนาะ198นะคะข้างล่าง66นะคะ ฮานอยพิเศษนะคะเนาะ มาดูฮานอยปกตินะคะ765นะคะข้างล่าง05นะคะ ฮานอย VIP นะคะ056นะคะข้างล่าง96นะคะเนาะ อันนี้จะเป็นผลเก่านะคะเนาะที่ออกไปในเร็วนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันในสูตรใหม่นะคะเนาะวันนี้เนาะ แอดไม่ได้ทำ สูตรนะคะเนาะในวันที่7นะคะ แอดมาเริ่มในวันที่8กันเลยนะคะเนาะ ในวันที่8นะคะ ชุดแรกกันเลยนะคะเนาะวันนี้จะเจอกันอยู่ที่96นะคะ97นะคะ98และ99นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ65นะคะ66 67นะคะและ68นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ50นะคะ60นะคะ40นะคะและ10นะคะ00นะคะ51นะคะและ54นะคะ และ41นะคะ นี่จะเป็นในชุดวันนี้นะคะของฮานอย พิเศษนะคะเนาะ มาดูชุดเด่นกันนะคะวันนี้ จะเด่นที่0นะคะลอง1นะคะวันนี้อ่ะ วันนี้เลขเด่นนะคะคือ0และ1นะคะ นี่ทำไมกล้องมันเบี้ยวๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวขออภัยนะคะนะ จัดกล้องใหม่นะคะเมื่อกี้กล้องมันเหมือนเบี้ยวๆนะคะ อ่ะ ชุดนี้เราได้แล้วนะคะ มาดูชุดคู่นะคะที่เราจะเลือกกันในวันนี้นะ ขอเลือกกันอยู่ที่97นะคะ04นะคะ05นะคะ51นะคะ และ65นะคะเนาะ อ่ะ ทำไมถึงเป็นตัวเดิมเนาะ65นะคะเนาะขออภัยนะคะเนาะ อ่ะ นะคะ1 2 3 4 5ชุดนะคะเนาะวันนี้ นะคะกับฮานอยพิเศษนะคะเนาะมาดูฮานอยปกติบ้างนะคะ ชุดแรกนะคะวันนี้จะอยู่กันที่64 65นะคะ66นะคะ60นะคะ และ69นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ95นะคะ99นะคะ94นะคะ90นะคะ และ40นะคะอันนี้จะเป็นในสูตรนะคะเนาะ ท่านใดชอบเบิ้ลติด99ไปนะคะเนาะและ77นะคะ อ่ะโซนนี้ติดเรียบร้อยนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ07นะคะ08นะคะ 27นะคะ28และ29นะคะเนาะ อ่ะโซนนี้นะคะ ในชุดนี้ เด่นนะคะเลขเด่นในวันนี้นะคะ อ่ะ ฮานอยปกติเด่นนะคะวันนี้จะเด่นกันอยู่ที่6นะคะรออ่ะขออภัยนะคะเมื่อกี้ ขัดข้องนะคะเนาะโทรศัพท์นะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ เด่น6รอง5นะคะ ในชุดนี้นะคะขอเลือกกันอยู่ที่ เด่น6ก็คือ64นะคะ66นะคะ65นะคะ และ60นะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นในชุดนะคะเนาะ ของงวดนี้นะคะ และก็96นะคะ มาดูกันต่อกับฮานอย VIP นะคะเนาะ ฮานอย VIP นะคะชุดเด่นเนาะ ถ้าทางจะติด น่าจะติดเด่นอยู่ที่6นะคะเนาะ VIP นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ64นะคะ65นะคะ66นะคะ และ67นะคะ63นะคะ60นะคะ ส่วนต่อมานะคะ57นะคะ55นะคะ53นะคะและ50นะคะ ส่วนต่อมานะคะ03นะคะ04นะคะ07นะคะ อ่ะ มันจะได้ในเลขเรียบร้อยนะคะในชุดเด่นวันนี้นะคะ เด่นแรกเนาะ เด่นที่6นะคะ ลอง รอง5นะคะ อ่ะ เด่น6รอง5นะคะในชุดนี้ ชุดแรกนะคะ อยู่ที่64นะคะ67นะคะ66นะคะ60นะคะ และ53นะคะเนาะ อ่ะแอดขออีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ51นะคะ อ่ะเนาะ นะคะ นี่ก็จะเป็นเลขฮานอยนะคะ3นอยในชุดเดียวนะคะ วันนี้เราคำนวณทั้งหมด3นอย3ไปเลยนะคะทั้ง3นอยนะคะวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวแอดลาคลิปนี้ไปนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปฮานอยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลหวยลาวกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะและรับชมคลิปกันมาโดยตลอดนะคะ แอดก็ดีใจนะคะที่เพื่อนๆยังรับชมอยู่อ่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ